มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาร์ต พศุตม์ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ แห่ยินดีกันเพียบเลยค่ะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้ม ที่นอกจากจะเป็นดารานักแสดงมากความสามารถแล้ว เขายังทำหน้าที่เป็นพ่อค้าขายหมูกรอบ จนมียอดขายถล่มทลายอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าขยันทำมาหากินไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆค่ะ ล่าสุดวันที่ 6 มิถุนายน 2566 อาร์ต พศุตม์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวประกาศข่าวดี สามารถนำเงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองมาปิดบ้านได้แล้วค่ะ โดยมีข้อความว่า 6/6/63 บวชให้พ่อแม่ 6/6/66 ปิดบ้านให้ตัวเอง หมดหนี้หมดสินสักที ปิดบ้านแล้วโว้ย 1 ล้านบาท ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้งานให้โอกาสเด็กคนนี้ครับ ขอบคุณตัวเองที่ไม่ท้อ พยายามทำงานทุกอย่าง ขอบคุณพ่อแม่ที่ปลูกฝังความคิดที่ดีๆมาให้ หมดหนี้หมดสิน ปิดบ้าน อาร์ต พศุตม์ คุณชายหมูกรอบ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ